วัน ที่จริงเนี่ยเธอเป็นคนสวยนะ เพียงแต่ว่าไม่รู้จักแต่งเนื้อแต่งตัวก็เท่านั้นเอง
กลับกันเถอะ
ถ้าฉันเป็นเธอนะฉันจะลุกขึ้นมาปฏิวัติตัวเองสมัย ให้ไอพีมันรู้ว่าแค่เปลือกนอกสวยเนี่ยใครๆก็ทำได้ทั้งนั้น แล้วไอพีมันจะต้องเสียใจ ที่ไม่เห็นคุณค่าของเธอ
รถมารับคุณพุทธกองแล้วค่ะ
คุณพิมพ์หรือไป
คุณพิมพ์ค่ะ
ไปเชิญเข้ามาด้วยสิ
ค่ะ
ไม่ต้องหรอกค่ะ
ค่ะ
กรองกลับเลยดีกว่านะคะ ขอบคุณมากนะคะพี่พันธ์
ต้องทนทรมานใจหน่อยนะจ้าน้องกรอง อีกไม่นาน ทุกอย่างต้องดีขึ้นเอง คิดแล้วก็ดูใจร้ายกับคุณพิมพ์เขาเหมือนกันนะ คล้ายๆกับเราตัดช่องน้อยแต่พอตัว
บางทีพิมพ์เขาอาจจะอยากกลับไปอยู่กับครอบครัวเขาเหมือนเดิมก็ได้นะคะ แต่เพราะมีเราอยู่ เขาเลยไม่กล้าทำอะไรหักหาน้ำใจ
แต่ถ้ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆก็ดี น้องกรองจ้ะ โชคดีนะจ๊ะ ติดต่อพี่มาบ้าง
ลองคิดทบทวนเรื่องที่ฉันพูดอีกทีนะ เธอแค่ตอบตกลง ที่เหลือ ฉันจะจัดการให้เอง
เธอต้องการอะไรแน่พงษ์
ฉันไม่ต้องการอะไร ฉันแค่อยากเห็นเธอมีความสุข จะเริ่มต้นชีวิตใหม่ ปอกับป่านก็จะได้มีความสุขไปด้วย มันก็แค่ความรู้สึกที่เพื่อนอยากจะทำให้เพื่อน ก็เท่านั้น ฉันจำไม่ได้แล้วว่าครั้งสุดท้ายที่เห็นเธอยิ้มเนี่ย มันเมื่อไหร่ แต่รู้ว่ามันนานมากๆแล้ว
ไปกินข้าวเถอะ คุณแม่กับหลานหิวแย่แล้ว
คืนนี้ฉันขอค้างที่นี่นะคะ
ทุกอย่างก็ได้ข้อสรุปแล้ว ยังมีอะไรไม่สบายใจเหรอครับ
ยังมีปัญหาเกลือเป็นหนอนที่ฉันจะต้องจัดการอีกเรื่องหนึ่งค่ะ เนียม ค่ะ คืนนี้อาบน้ำเสร็จแล้วเนี่ย ขึ้นไปพบฉันบนห้องด้วยนะ
ค่ะ